ยำมะเขือยาวกันค่ะทุกคนซื้อมะเขือยาวมาไว้ในตู้เย็นได้หลายวันแล้วค่ะ
ซื้อ
ก็ไม่ได้ทำสักทีถ้าไม่ยำก็คงไม่ได้แล้วค่ะมะเขือเราเริ่มเหี่ยวแล้วมาเรามาเริ่มทำยำกันแรกเรามาหั่นมะเขือให้เป็นชิ้นค่ะ
นี้ ดับค่ะ
เอาชิ้นตามใจชอบเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปนึ่งนะคะ
นะคะ
ช่วงเวลาที่รอมะเขือสุกเราก็จะมาเตรียมผักกันค่ะ
คะ
ก็จะมีผักชีต้นหอมผักขึ้นช่ายแล้วก็มะเขือเทศมีหอมแดงด้วยนะคะ
ค่ะ
เตรียมผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูมะเขือกันค่ะ ถ้าสุกแล้วเราก็มารวนหมูกันต่อเลยค่ะดูหมูสับแช่ไว้สามวันแล้วรู้สึกว่าเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ
ค่ะ
หมูเราอาจจะต้องใช้เวลารวนนานหน่อยนะคะหมูสับของเราโดนน้ำแข็งเกาะไปแล้วค่ะรวนหมูนี่ก็คือจะใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมูชาติ
เดี๋ยวเรามาทำกุ้งกันต่อเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปรอให้กุ้งสุกแล้วก็ตักขึ้นมาเลยค่ะจากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำยำกันเลยค่ะใส่พริกลงไปตามด้วยน้ำปลา
จาก ค่ะ
น้ำมะนาวกระเทียมดอง
น้ำ
น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราจะเพิ่มความอร่อยด้วยซอสพริกแล้วก็พริกเผาค่ะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะจากขั้นตอนนี้ก็คือให้พ่อบ้านเป็นคนชิมแล้วนะคะ บอกว่าอร่อยแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่หมูสับกับกุ้งของเราลงไปค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเย้
เย่
เสร็จเรียบร้อยแล้วได้กินสักทียำมะเขือยาวของเราเกือบเน่าคาตู้เย็นแล้วไหมเรามาเตรียมใส่จานกันค่ะ
ล่ะ
เอามะเขือเรียงไว้ข้างล่างนะคะ จากนั้นก็ตักเครื่องยำใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้นอกจากยำจะจานใหญ่แล้วเรายังเตรียมไข่ต้มมาด้วยค่ะสี่ฟองเอาแบบจุกๆไปเลย
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟ